ถึงกระสือมันสิเป็นผี แต่มันก็มีกายหยาบคือคนนี่ละ ขนาดแปลงร่างเป็นผีแล้ว ยังย้านเจ็บย้านปวด เขาว่าย้านของแหลมคมนี่เป็นตาหน่าย สิบ่ย้านจั่งใด ไสมันบ่มีแนวหุ้มเนาะ สมัยเก่าเพิ่นจะได้หาหนามหาหยังมากันกระสือ มื้อนี้ช่างอาจได้งานขุดเจาะอยู่เลาะตีนบ้าน เฮือนคนก็อยู่บ่ไกลปานใดดอก เหลียวเห็นไฟหิมฮีหิมฮีแหน่อยู่ หอนสิกลับไปนอนอยู่นานำพ่อใหญ่แปน มันก็คนละทาง เพิ่นก็เลยนอนอยู่หม้องเจาะบาดาลนี่เลย ว่าสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วว่าซั่น แต่ว่าหัวเจาะมันผัดห่างซะก่อน ต้องได้ซ่อมได้หยัง ก็แฮ่งโดนไปอีก กางเต็นท์เฮ็ดแนวอยากแนวกิน กินข้าวแลงแล้วก็พากันนอน เสียงกี้หลีดกี้ลอก็ดังงีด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 อยู่บ่เซาดอก นอนฟังฟังไปก็ได้ยินแต่เสียงดังวึงวึง เพิ่นก็สะเดิดตื่น สงสัยสิเสียบไปตะเหิงบุนี่ เสียงหยังวะ เพิ่นแข้งหูฟัง มันก็ดังขึ้นอีก วึงสวด วือ เสียงขี้ดินขี้หญ้าเลาะหันมันพัด คือยังลมหัวกุดน้อยนี่ละ แล้วมันก็หยุด คราวหนึ่งก็ดังขึ้นใหม่ วึงสวด เสียงมันอยู่เลยไปทางท้ายรถเจาะนี่แหล้ว เพิ่นก็เลยลุกขึ้นส่องอยู่ในเต็นท์นี่ละ มันมีหน้าต่างระบายอากาศเนาะ เห็นไฟสีส้มๆแดงๆหุ่งวาบวาบ แท่นขุดมันบังอยู่ ตอนที่แสงมันหุ่ง มันสิมาพร้อมกับเสียงดังวึงวึงสวด กระสือติ ช่างอาจฟ้าวหยิบปืนจากหัวบ่อน เอามาถือแล้วก็นั่งเงียบๆอยู่ในเต็นท์ เสียงเมียเพิ่นสะเดิด ถีบเต็นท์ผ้าใบดังตึกตักตึกตักย้อนฝันไล่ ในฝันเพิ่นเห็นกระสือแล่นไล่เพิ่น เพิ่นก็เลยแล่นหนี เมื่อยหลาย เสียงหอบหายใจแหกแหก เลยสะเดิดตื่น นางวันมื่นตาขึ้น เห็นผัวนางอยู่ กำลังสิถาม แต่ว่าช่างอาจก็เอามือมาปิดปากไว้ซะก่อน ถึงในเต็นท์มันสิมืดแน่ แต่ว่าก็พอเหลียวเห็น สีหน้าช่างอาจบ่ค่อยดีปานใด อย่าปาก ช่างอาจซิมเมีย พากันได้ยินเสียงดังวึงวึงสวด แสงส้มๆมันก็สาดเข้ามาในเต็นท์เป็นระยะ แต่ว่ามันก็อยู่หม้องเก่า คันสิออกไปเพิ่นก็คิดย้าน หอนสิลี้อยู่ในนี่ก็บ่ดี สิต้องสั่งสอนบ่ให้มันมาวนอยู่แคมป์นี่อีกว่าซั่น ตัดสินใจดีแล้วก็ฮูดซิบประตูเต็นท์ ซีดพรวดพราดมุดออกมา หันไปทางกระสือ แต่ว่าก็บ่เห็นหยัง มีตั้งแต่ความมืด ฮึไปไสแล้ววะ เพิ่นก็แงกหา คราวหนึ่งเห็นแต่มันไปโผล่อยู่พู้นกลางทงเป็นสีแดงๆวาบวาบ จากนั้นก็ลอยสูงขึ้น ฟึบ เลี้ยวไปทางป่า แสงแดงๆมันวาบวาบเข้าไปหลังกกไม้จากนั้นก็ดับพึบ ฮึ มันลี่ติวะ มึงคือกล้าดับไฟน้อ แน่จริงเป็นหยังมึงบ่มากินลูกปืนกูจักดอกแน่ดู ช่างอาจกัดแขวเว้าค่อยๆเหลียวไปทางเต็นท์ลูกน้องสองบักเสียงมันโกนตาตาดอยู่บ่เซาสิตายอยู่แล้วยังนอนบ่จักลุกน้อ ช่างอาจย่างไปเอาตีนเตะเต็นท์ไปถือกฟ้าตีนบักหมานเสียงเครื่องสีเขามันสะดุดอึกกรอก บ่ตื่นแต่ว่าบักสมนี่ได้ยินเสียงผ้าใบติงมันก็หูเมียคิงลุกก้องจ้องขึ้นมา เหลียวออกไปเห็นเงาคน ยืนคือมึมอยู่หน้าเต็นท์ โตสูงใหญ่ เงานี่เหยียดจนว่าไปฮอดหลังเต็นท์ มันก็ฮ้องอีเหลืออีเลืองแล้วเอ้อผีหลอกเอามือตบท้องบักหมานไวๆบักหมานก็สะเดือดตื่นเครื่องสีเขาห้างมันก็หยุดเฮ็ดงาน แม่นหยังวะมันงัวเงีย เหลียวเห็นเงาดำๆพาดอยู่เทิงเต็นท์ก็ฮ้อง โดดกอดบักสม ผีหลอกอ้อ มุดหน้าใส่ขี้ตะแหล่หมู่สองคนกอดกันล้อมอ้อมแม่นแท้ได้ยินเสียงซิบเต้นหูดขึ้นว่ามันสิสิงกันได้พุ่นละ สูเป็นบ้าติพุ่นผีของแท้มันอยู่ในป่าพุ่นพากันออกมาระวังภัยเป็นหยังเดี๋ยวก็ตายกันบ่ฮู้เมื่อดอกช่างอาจฮ้องใส่เหลียวเบิ่งดีๆแม่นกองไฟอยู่หน้าเต็นท์เฮ็ดให้เงาช่างอาจมันสูงเป็นตาย้าน แม่นหยังล่ะครับอย่าบอกเด้อว่ากระสือมันมาอีกแล้วนะ บักสม มุดออกมาจากเต็นท์เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังย้อนย่านยืนขวางทางหมู่บักหมานพวมุดออกมานำกระโมงดากบักสมลมทวนปากคาบขี้ดิน โอ้โอ้ขอโทษขอโทษกูบ่ได้ตั้งใจบักหมานไปเศร้าเอาหมู่ขึ้นส่วนบักสมได้กินลาบเลือด บักหามึงเอ้ยปากกูแตกหมดแล้วบักสมเอามือเช็ดปากพอเห็นเลือดก็เป็นสีวินวินมองแมงมันเป็นซุ่มวินเลียดแหงเสร็จก็แห้งออกหลายช่างอาจก็ยังคงระวังภัยแนมไปทางป่าอยู่เรื่อยๆ อยู่ดีๆไฟแดงๆมันก็ติดพึบขึ้นมา อยู่หลังกกไม้ที่มันดับไฟไปนั่นล่ะเฮ้ยมันมาแล้วช่างอาจฮ้องบอกลูกน้อง เทิงให้เมียได้ยินพร้อม แล่นไปทางเต็นท์เจ้าของดึงลูกกับเมียออกมาพากันแล่นไปทางรถหกล้อ ขึ้นไปอยู่ข้างเทิงหันก่อนอย่าลงมาเด้อล็อกประตูดีๆสั่งเมียแล้วก็ย่างไปเอาลูกปืนอยู่รถอีกคันหนึ่งเอามาไว้เพื่อบ่พอ เอาจังไดล่ะบาดนี้หัวหน้า มันจ้องเล่นงานเฮาอีหลีตินี่ บักหมานว่าซ้าวหามีดดาบเจ้าของ เอามาถือไว้ บักสมก็ได้มีดอีโต้กับมีดบาง ใส่เฮ็ดแนวกินเอามาถือไว้คนละข้าง ไปจัดการมันเฮา สร้างอาจว่า เอาเอาเอาจังซั่นเลยติหัวหน้าเฮาคือบ่ตั้งมันอยู่ป้อมปราการนี่ซะก่อนอย่าฟ้าวไปเถาะ บักหมานเสนอ เริ่มสิตาขาวแล้วเด้บาดนี่ เหียมันก็ออกนำขี้ตาแลนำขาพับบ่หน่อยย้อนย้าน บ่เห็นติว่ามันได้กินเลือดบักสม ไฟมันก็ติดขึ้นมาทันทีสิทาอยู่นี่ให้มันมากินซื่อๆบ่ได้ดอก ต้องเฮ็ดให้มันฮู้ว่ามาเล่นงานผิดคนแล้ว สร้างอาจยกมือขึ้นโบกไปข้างหน้า เป็นสัญญาณทหารพราน บักหมาเนี่ยขาสั่นพับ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  มาตะแม่ครูบาสิยืนอยู่จังสั้นติ บักสมหันมาเอิ้นหมู่สามคนก็พากันแล่นถือมีดถือผ้าฮ้องปานสิออกศึก กระสือมันกระดับไฟพึบ สามคนก็หยุดกึกเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังหานั่นแหล้ว เฮ้ย มันก็เสียงอีกแล้วล่ะ ไปทางใดละบาดนี่ บักหมานว่าแล่นมาบ่ไกลแต่ว่าหอบหายใจปานสิเอาออกซิเจนไว้ใช้ผู้เดียว บ่พอคาว เห็นแต่มันหุ่งวาบขึ้นอยู่กลางทุ่งเป็นสีเหลืองๆส้มๆฮึพูนพูนมันเปลี่ยนสีได้ตัวนั้น บักสมชี้นิ้วไป เห็นแต่กระสือลอยอยู่ความสิห่างออกไป ซุ่มนี่ก็พากันแล่นไล่นำกระสือมันส่งสีบ่ได้ย้านคนปานใดเด้ ลอยเล่นลอยหัวอยู่หันแล้ว จนว่าซุ่มนี่ไปฮอด เห็นแต่มันหันปึ๊บกลับมา เปล่งแสงจ้าจนเหลียวบ่เห็นหน้ามัน เสียงมันดังวึงวึงกลิ่นนี่เหม็น สาบกุยทั้งคาว แปะมันสิหาก สร้างอาจยกปืนขึ้น แทบบ่ต้องเล็ง ยิงออกไปด้วยความชำนาญ แปะ ฮึ บักหมานพวมสิเอามืออัดหูก็หันมาทางสร้างใหญ่ กระสุนด้าน สร้างหมานลองกดไกอีกเทื่อหนึ่ง แปะ กดอีกเทื่อหนึ่งกับแปะ กระสือเห็นจังสั่นกับเปล่งแสงสีแดง ล้มหัวกุดน้อยๆหมุนอ้อมโตมัน ขี้ดินขี้หญ้าปิวเป็นวง แต่ว่าใส่เปียกๆมันนั่นผัดบ่ไปติดจักเม็ด แต่ว่าพุ่งมาใส่สามสหายหน่วยกล้าตาย พากันเอามือปิดหน้าปิดตา แล้วก็แล่นกลับไปทางแคมป์บักสมออกหน้าตามมาด้วยบักหมาน ปิดท้ายด้วยสร้างอาจ แต่บ่โดนสร้างอาจกะแซง
ท่ากูแน่
บักหมานฮ้องนำดากหมู่เทิงย้านกระสือจกตับเจ้าของสิหันไปเบิ่งกะคาแล่นเห็นแต่แสงแดงๆมันส่องนำดาก เสียงดังวึงวึงอยู่บ่ไกล กินข้าวดังตึ๊บ บรรยากาศเป็นพิษบักคัก บักหมานกะเทิงสมัครกินสาบ เมื่อยกะพอแห้ง เทิงเครียดให้หมู่บ่ท่า เตาะขาเจ้าของล้มดังเอ๊บ กลิ้งคุกลุก เกียขี้ดินล้อมอ้อม เงยหน้าขึ้นเบิง เห็นตากระสืออยู่ต่อหน้า มันก็เอามีดฟาดไปใส่อากาศมั่วๆ ช่างอาจอวยกลับมาทางหลัง เห็นลูกน้องถือกระสือเล่นงาน ก็ฟ้าวแล่นกลับคืนมา เทิงแล่นเทิงยิงปืนด้านๆออกไป แปะ แปะ เปี้ยง เทื่อสุดท้ายได้ผล เห็นว่าปืนกลับมาใช้ได้แล้วก็ยิงบ่ยั้ง เปี้ยง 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 เอาจะว่าหมดแม็ก บ่ถูกผีจักนัด ทั้งๆที่เล่าก็มั่นใจว่าเจ้าของนี่ยิงถูกแท้ ก็สิย้อนแล่นเนาะ องศามันเคลื่อนน้อยเดียวก็บ่ถูกแล้วเด้ แต่ว่ามันก็ได้ผล กระสือมันตื่น ดับไฟพึบ ไปลอยโผล่อยู่อีกฟากหนึ่งพู้นกลางทุ่งนา บักหมานฟ้าวลุกขึ้น แล่นกลับไปทางแคมป์ กูบ่น่ามาไกลเลย มันคิด เกือบแม่นสิถือกระสือเอาไปแดกแล้ว แต่ว่าความคิดนั้นช่างอาจคิดออกมาดังกว่า อุ้ย กูบ่น่ามาไกลเลย ย้อนเหลียวกลับไปทางแคมป์ เห็นไฟสีแดงๆลอยอยู่หน้ารถหกล้อ มีลูกกับเมียเพิ่นอยู่ข้างใน กระสือมันมีสองตัวตัวนี่ ช่างอาจว่า ฟ้าวแล่นไปทันที บักสมล้มกดใหญ่ไปหอดไสแล้วบูนี่ บ่เห็นสนเลย เสียงบักหมานฮ้องนำดากมา ถ้าเอาผมแน่ หันกลับไปหาลูกน้อง กระสือมันก็ลอยกลับมาทางเก่า ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา เทิงเป็นห่วงลูกน้อง สิทิ่มไว้นี่ก็คือสิมันถือกระสือกินแท้ เทิงเป็นห่วงเมียกับลูกกับพ้อง ตัดสินใจบ่ถูก แล่นช้าลง จักสิไปทางหน้าหรือสิไปทางหลัง เร็วๆบักหมาน มันสิทันมึงแล้ว เหลียวไป ผีกระสือนั่นมันลอยเข้ามาใกล้คักแล้วเด้บาดนี้ ช่างอาจตัดสินใจเอาเหตุการณ์อยู่เฉพาะหน้าซะก่อน ใจหนึ่งก็คิดว่าเมียเจ้าของอยู่หน้ารถแล้ว ล็อกอย่างดี กระสือสิเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกว่าซั่น โจกลูกปืนในถุงส่ง เอามายัดใส่ลังเพลิง ไฟอยู่เทิงหัวมันอวยไปอวยมาทั่วทีปทั่วแดนตอนแล่น ส่องก็บ่ตรงฮู เหลียวเบิ่งชัดๆ กระสุนอันหนึ่งปัดเหี่ยลงขี้ดิน เสียดายเลยขัดลาดลงไปเศร้า บักหมานก็แล่นมาฮอดพอดี มันบ่ได้หยุดเด้ มันแล่นกายไปเลย เห็นตะขาต้อยมันสีกันตัวตากายไวไป เงยหน้าขึ้นมาหยัง กระสือจะว่ามาฮอดแล้ว กินกุยทึงเข้าดัง ขี้เหงื่อก็ปิวเข้าตา เพิ่นก็เลยหลับตา มือเพิ่นก็คุ้มยัดกระสุนได้สองลูก แต่อยู่ๆขอมือเพิ่นก็เย็นวาบ เป็นเปียกๆมึนๆ มืนตาเบิงเห็นตาใส่กระสือพันอยู่มือมันซากอย่างไวปืนก็เหี่ยลงขี้ดินลูกกับแม่ก็กิ้งไปคนละทางเหลือแต่ลูกอยู่สามอันอยู่ในมือสิอมกระสุนพูดใส่มันก็บ่คือบ่ทันสิได้เฮ็ดหยังใส่เหม็นๆของผีกระสือก็พันใส่คอลากช่างอาจหูดไปกับขี้ดินก่อนที่มันสิลอยสูงขึ้นสูงขึ้นช่างอาจก็เอามือจับใส่อยู่คอย้อนมันเจ็บเด้ซ้ำเสียกเส้นหนึ่งพุ่นเนาะขากะเท้าขี้ดินไปนำแห้งลากบ่ทันโดนขากะวิดดินเลือดบ่ไปเลี้ยงสมองหน้ากะแดงกำเขาหายใจกะบ่ออกเริ่มสิเป็นสีลายๆเอามือซาวไปเทิงหัวกะสิบีบม้ามบีบตับให้ผีกระสือปล่อยแต่ว่าคือยังมันหูทันมันจับเราเวียงไปมามือเล่ากะกางออกซาวหน้าซาวหลังอยู่ในอากาศจอก็เริ่มมืดเข้ามืดเข้าสุดท้ายก็ดับมิดซีรีคือยังฝันไปว่าเจ้าของตกลงมาจากหน้าผาสูงๆมันเป็นวืบวืบบ่โดนก็ดังเอฟซ่าไปเบิดตนเบิดโตมีเสียงดังโหวกเวกแหวกอากาศมาค่อยๆบักหมานเว้าอีหยังวะคนกำลังหลับกำลังนอนอีวันคือบ่บอกลูกน้องได้วะปล่อยให้มันฮ้องเฮ็ดหยังแล้วลูกเด้ลูกไปไสช่างอาจสติเลือนลอยอยู่ในความฝันพอคิดมาฮอดคำว่าลูกคือยังโลกมันหมุนด้วยความเร็วแสงพรึบออกซิเจนดึงเข้าปอดเฮือกเริ่มหูเมียคิงมื่นตาขึ้นเห็นตะบักหมานเอามีดฟันอากาศแกงไปแกงมาอยู่จังสันล่ะไปเด้อไปเด้อบ่สั่นกูฟันใส่ขาดแท้มึงอย่ามาท้าเสียงมันฮ้องเว้ากับอีหยังจักอย่างแสงสีแดงแดงสมสมลอยอยู่เทิงอากาศฮึกระสือสติดีดพึ่งกลับมาเต็มร้อยทันทีฟ้าวแล่นไปหาหนาไฟที่ตกอยู่เทิงพื้นย้อนมีแสงอยู่เนาะมันอยู่ห่างออกไปวังสิบเมตรนี่ละหยิบขึ้นมาได้ก็ส่องหาปืนสัวสิพ้อกะโดนเติบได้ยินตั้งแต่เสียงบักหมานแล่นมาทางเล่าหันกลับไปเบิ่งกระสือก็ยังนำมาอยู่สองคนหันหลังส้นกันช่างอาจเช็คว่าปืนมีขี้ดินติดบ่จากนั้นก็จกหาลูกปืนในถุงส่งยังอยู่ลูกเดียวยัดใส่หูดันลูกโม่เข้าที่หมุนหาล็อกซะแล้วกึกกระสุนตรงลำกล้องหันกลับไประยะนี้บ่ต้องเล็งลั่นไกทันทีเปียงเสียงนี่แสบแก้วหูเป็นตาหน่ายกระสือก็ลอยหายไปทันทีจังหวะเดียวกันบักสมที่อยู่เทิงหม่องเหยียบหัวเก๋งหกล้อได้ยินเสียงปืนดังตับย้อนมันอยู่ไกลเนาะงวกกลับไปเบิงแห่งบ่มีเวลาเหลือแล้วมันพยายามทุบกระจกเทิงส่องเข้าไปข้างในน้าน้าตื่นตื่นได้ยินค่อยบ่เจ้าอย่าหลับเด้อนะหายใจไว้เด้อมันฮ้องสุดเสียงหวังว่านางวันสิได้ยินแต่ก็บ่มีเสียงตอบกลับมา บักสมแล่นไปหาแนวมางัด แต่ว่ามันล้นล้านทั้งมืดทั้งเหลียวบ่เห็น จับหยังได้ก็แล่นมาแหย่ใส่เบิงบ่ได้ก็แล่นกลับไปใหม่ ได้ไขควงมาอันหนึ่ง คุ้มแหย่อยู่โดนก็บ่ออก น้าน้าเจ้าได้ยินข้อยบ่เทิงงัดเทิงฮ้อง แนมหน้าแนมหลังย้านกระสือไส้แดงมันกลับขึ้นมาอีก เหี่ยนี่เต็มหน้าเต็มตาไปเบิด บ่โดนก็ได้ยินเสียงคนแล่นควกควกควกมา หน้าไฟเทิงหัวช่างก็แกว่งไปแกว่งมา พอมาฮอดช่างอาจก็เทิงหอบเทิงเมื่อย เป็นอิหยังบักสม ก้มค้ำหัวเข่าเจ้าของเบิดแฮง ไวไวหัวหน้า นวันกับลูกบ่ฮู้โต นอนอยู่ข้างในนี่ บักสมรายงาน ได้ยินจั่งซั้นช่างอาจเซาเมื่อยทันที โดดขึ้นไปส่องเบิ่งกระจกรถ เอามือกุมตา แต่ก็เหลียวบ่เห็นหยัง ญ้อนมันมืด กุญแจเด้ กุญแจ คิดว่าเจ้าของวางไว้ไส แล่นไปหาทางกองเครื่องมือ แต่ว่าเสียงบักสมก็ฮ้องมาว่า กุญแจมันหักครับ ช่างอาจหันมาทันที ฮะ ว่าจั่งใดเกาะ หักว่าติ แล่นมาเบิ่งฮูกุญแจ เห็นแต่เหล็กมันขาดเคิ่งคาอยู่ ก็แล่นไปหาเหล็กใหญ่ๆ ได้ค้อนตีตะปูมาอันหนึ่ง ทุบจั่งใดก็บ่แตก บักสมเห็นหัวหน้าทุบ มันก็แล่นไปหาค้อนปอนอยู่ท้ายรถ จำได้ว่าเจ้าของเอาไว้ในลัง แต่หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ พอดี บักหมานแล่นมาฮอด อ้ายหมาน เจ้าเห็นค้อนปอนบ่ ฟ้าวเดคอลงมาถาม บักหมานก็นั่งเบิดแฮง ซี้นิ้วไปทางเต็นท์ กู กูเอาไปตอก เอ่อ คิดคำเว้าบ่ออก ก็ได้แต่ซี้นิ้วบับปับ บักสมบ่ท่าฟังให้จบประโยค แล่นขลาดไปซาวหาทางเต็นท์ ส่องหาอยู่คราวหนึ่ง เห็นมันวางแลงแยงอยู่ข้างขอนไม้ ฟ้าวเอากลับคืนมาให้ช่างอาจ ทุบกระจกอยู่หลายเทื่อสั่วสิแตก เดมือเข้าไปปลดล็อกข้างใน ซอยกันซาวเอาลูกกับเมียออกมาจากรถ คนมันอ่อนแอแล้แล้ว ปั๊มหัวใจคั้นอยู่ว่าซั้น ไคแน่ว่าบักสม มันเคยเรียนรอดอเขาสอนไว้ มันก็เลยผายปอดบักน้อยๆ คราวเดียวมันก็ฮ้องแอ้กลับคืนมา ช่างอาจเห็นลูกฮ้องไห้ดีใจ ถิ่มเมียไปอุ้มเอาลูก เปลี่ยนมือให้บักสมมาปฐมพยาบาลนางวันแทน บ่ทันโดนก็ฟื้น บักสมนั่งเบิดแฮง ช่างอาจไห้ว่าซั้นดีใจ ขอบบุญขอบคุณบักสมกับบักหมาน สองผัวเมียติดหนี้ลูกน้องสองคน จำไปฮอดมื้อตาย ตอนที่บักสมแล่นกลับคืนมาทางแคมป์ มันเหลียวเห็นว่ามีกระสือตัวหนึ่ง ดวงไฟมันสีแดงๆลอยมาจากกกไม้ในป่า มันพุ่งตรงไปใส่รถหกล้อเลย มันลอยวนอยู่หั้นแหล้ว เฮ้ย กระสือมีสองตัว มันหันกลับหลังว่าสิฮ้องบอกหมู่ แต่ว่าหมู่ก็อยู่บักไกล เอิ้นใส่ก็คือสิบ่ได้ยิน แถมยังเห็นไฟกระสือส้มๆลอยนำดากมาอีก หันซ้ายหันขวาจักสิเอาจั่งใดดี สิถิ่มหมู่ก็สิจั่งใด คิดเบิ่งว่าเพิ่นมีสองคนแล้ว คือสิซอยกันได้อยู่ติ แต่ว่าสองแม่ลูกนั่นแหล้ว ซอยหยังเจ้าของบ่ได้ ห่าเทื่อกระสือมันเข้าไปในรถได้เด้ว่าซั่น ตัดสินใจแล่นตรงไปทางแคมป์ แฮงมีเท่าใดใส่ไปเบิด ไฟแดงๆมันก็ตำหัวเก๋งอยู่เติงเติง พอไปฮอด กระสือมันก็หันหน้ามา มันเป็นผู้ชาย พอมันเห็นบักสม มันก็เปลี่ยนเป้าหมาย พุ่งมาใส่บักสมทันที บักสมสับอีโต้ฟัน แต่ว่ามันก็หลบได้ ฟันแทงปานใดก็วืด เห็นแต่มันยิ้ม แข้วหน้ามันแหลมเป็นตาย้าน แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงมันเว้าหยังเดะ สิแม่นมันลืมพกกล่องเสียงมานำซะได้บุ มีตั้งแต่เสียงใสมันดังวึงวึง คือลมพัดแล้วก็หมุนติวติว สิแม่นมันเฮ็ดไล่ยุงไล่หินซะได้บุ บ่ให้มากวนเนาะ มันพยายามลอยหาจังหวะสิเอาใส่จับบักสม แต่ว่าบักสมมันไว ผู้น้อยๆเลยคองก็หลบได้ เหลียวหาซองฟันคือกัน คือยังเป็นการดวลมีดดวลไสของคนกับกระสือ บักสมถอยร่นไปข้างหลัง จนไปฮอดกองไฟ เลยจับด้นฟืนฮ้อนๆขึ้นมา เหวี่ยงใส่มัน ย้อนไฟมันดังมาโดนแล้ว ด้นมันก็เลยสั่น ฮ้อนมือซะแล้วบัดนี้ ได้กลิ่นหนังกี แต่ก็ยังทนจับด้นไฟไว้ เจ็บไข้ก็ตายว่าซั่น แต่ว่ามีอยู่เทื่อนึง มันเหวี่ยงไฟไปถูกใส่กระสือ ดังจวดบัดหนึ่ง ย้อนใส่มันเปียกถืกความร้อน เห็นแต่มันดับไฟพึบ ลอยหนีไปอย่างไว แต่ตอนที่มันดับไฟ คือยังหูมันแวดังวิ่ง เพราะว่ามันได้ยินเสียงดังวึงวึงอยู่ตลอดเวลา พอบ่มีเสียงหูก็วิ่ง พูนไปโผล่อีกเทื่ออยู่ยอดไม้ในป่า ลอยห่างไปเลย บักสมฟ้าวแล่นไปเบิ่งในรถ แต่ว่าเอิ้นจั่งใดก็บ่มีเสียงตอบ ส่องเข้าไปก็บ่เห็น คิดสิหาแนวมาทุบ แต่ก็ย้านถูกด่า เลยหาของมางัดเอา ก็พอดีช่างอาจกับบักหมานมาฮอด เหลียวเบิ่งมือมันโพงเป็นตุ่มเป็นตุ่ม น้ำใสๆอัดอยู่ข้างใน ว่าแม่นเคิงฝ่ามือทั้งสองข้าง ย้อนมันสลับมือไปมาเนาะ ส่วนนางวัน เพิ่นนั่งอยู่ในรถ ปิดกระจกเบิดเนาะ อากาศมันบ่เข้า กระเทิงมื้อนี้มันร้อนแฮง ส่องนำเบิ่ง เห็นสามคนแยงไฟไปทางป่า ห่างออกไปเรื่อยๆ จนว่าเหลียวบ่เห็น อยู่ๆไฟสีแดงเทิงกกไม้ก็ติดพึบขึ้นมา นางวันนี่ย้านแฮงเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มาซอยอุ้มลูกเขามากอดมันอึดอัดเด็กน้อยมันก็ฮ้องไห้สิแม่นกระสือมันได้ยินนำนั่นละหรือว่าซั่นมันก็จอบเบิ่งตาแลกอยู่แล้วมันก็ตึ้งเข้าใส่กระจกทันทีแต่ว่ากระจกมันหนามันต่ำจังใดก็บ่เป็นหยังกระสือพยายามเอาใส่มันแล้วงัดงัดนั่นงัดนี่แต่ว่าก็บ่เข้า คราวหนึ่งเห็นแต่มันเซางัดลอยไปทางหลังกระบะจากนั้นมันก็ลอยกลับคืนมา เสียงกุญแจรถเสียบเข้าไปในหูมองข้างประตูนางวันฟ้าวเด้มือไปดึงล็อกขึ้นแข่งกับกระสือมันบิดกุญแจเปิดส่วนนางวันก็ดึงล็อกไว้ดึงจนว่าปวดมือมันเกือบสิเปิดได้แล้วละแต่ว่าอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงดังเป้ง ค่อยๆเห็นตาใสมันยกพวงกุญแจขึ้นมาเบิงจากนั้นมันก็กัดแขวอย่างสูน ลอยตำรถเติงเติงเสียงดังวึงวึงกลิ่นเหม็นแห้งเข้ามาฮอดในรถ เหียนางวันย่อยย้ำย่างคิงก็เย็นเริ่มสั่นหายใจก็บ่ออกเป็นวาบวาบตั้งแต่หัวฮอดตีนแห้งก็เริ่มบ่มีหายใจบ่ได้หันไปเบิ่งลูกลูกก็ยังฮ้องไห้อยู่แต่ว่าเจ้าของนี่ม้อยไปแล้วจำหยังบ่ได้เลยทุกอย่างในหัวมันโล่งไปเบิด เหลียวเห็นตาเจ้าของอยู่ในความมืดแล้วก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมาพ้อว่าเจ้าของน่ะติดอยู่ในรถคิดได้ว่ามีกระสืออยู่ข้างนอกจากนั้นประตูรถมันก็ปึ้งงะออกเห็นผู้ชายผู้หนึ่งยืนเงยหน้าขึ้นมาเบิ่งเพิ่นจากนั้นหัวมันก็เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงไปเอียงมาอยู่จั่งซั้นล่ะจากนั้นรอบคอมันก็มีรอยแยก มันเดมือสองข้างเข้าไปจับคางขี้กระไตเจ้าของดันหัวขึ้นจากนั้นมันก็ลอยสูงขึ้นไปเสียงใส่กับเครื่องในหลุดออกจากคอดังปึ๊ดปึ๊ด พอออกมาได้แสงในไส้มันก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองจากนั้นก็เริ่มเป็นส้มแล้วก็กลายเป็นสีแดงพุ่งเข้ามาใส่นางวัน นางวันตื่นยับไปจะว่าสุดเบาะอีกฝั่งหนึ่งลูกน้อยเพิ่นก็นอนอยู่กลางเบาะกระสือพ่วมสิเดใส่มันมาจับลูกนางวันฟ้าวเอาโตเข้าไปกันย่านก็ย่านแต่ว่าบ่ฮู้จักคำสิเฮ็ดเลยจับใส่กระสือมากัดเห็นแต่มันโป่งเด็กน้อยลงยางไว้ หันมาทางนางวันแทนพ่วมสิเอาใส่มันพันคอแล้วละ ก็ได้ยินแต่เสียงคนเอิ้นหูสึกคือยังมีอีหยังหนักๆทับเอิกหายใจบ่ออกเสียงเอิ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วเพิ่นก็หูเมื่อโต เหลียวเห็นหน้าบักสมลอยอยู่นั่นละ สั่วสิม้มคืนไปได้ก็ได้นั่งเฝ้ายามจนว่าเช้าบ่ได้หลับได้นอน ย้อนเครื่องเจาะมันห่างเมื่อวานนี้ก็เลยพากันถิ่มรถเจาะไว้นี้ขี่รถหกล้อน้อยอีกคันหนึ่งที่มันแก่เครื่องปั่นไฟไปในเมืองเทิงพาลูกไปหาหมอพร้อมเทิงพากันไปครัวหาซื้ออะไหล่นำ สั่วสิได้กลับมาก็จนตะเว็นค่อยไปหลายแล้ว พอมาฮอดก็เห็นตาไทบ้านหลายคนนั่งถ่าอยู่ก่อน มีพ่อใหญ่แปนถือปืนคู่ใจเล่าแล้วมานำ ซุ่มกูได้ข่าวเบิดแล้วละ บักสองบักเนี่ยมันเว้าสู่ฟังแล้ว ป๊าดโถมันคือคักคือแน่แต่ละบาทเนี่ย มันก็คือบ่เคยเป็นจังซี่มาก่อนเนาะกับคนไทบ้านไทซองก็บ่มีผู้ใดเป็นหยังเด้มันสิเล่นกันฮอดตายเลยติพ่อใหญ่แปนว่าซุมเจ้าสิบอกได้บ่ว่าเป็นผู้ใดถ้าเห็นโตนะแม่ใหญ่บ้านว่าบ้านนี้เพิ่นมีผู้ใหญ่บ้านเป็นแม่ยิ่งผู้ซอยก็เป็นแม่ยิ่งแต่ว่าเฮ็ดงานดีดีเข้าฮอดลูกบ้านใจเถิงเพิงได้เรียกไส้เอิ้นได้อยู่ทงนาว่าซั่นนโยบายหาเสียงเล่าไทบ้านก็มักก็เลือกเอา ก็ว่ามันจำได้คักแท้ล่ะครับสร้างอาจว่า คิดมาแล้วยังเจ็บใจอยู่บ่เซาสิต้องหาโอกาสแก้แค้นมันจักมื้อหนึ่ง